เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งอัปมงคลเนี่ยหากมีอยู่ในบ้านจะทำให้คุณอับโชคลาภมีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกนะคะอยากจะบอกทุกท่านก่อนนะ เชื่อว่าบ้านของทุกท่านนั้นจะมีนาฬิกาถูกต้องไหมนาฬิกาแขวนอันนี้เราจะนับเฉพาะนาฬิกาแขวนกับนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ นาฬิกาแขวนกับนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ หลากหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าช่างเถอะถ้าสมมุติว่ามันตายก็ปล่อยมันตายไปนะเดี๋ยวเราไปดูเรือนอื่นก็ได้ หรือบางทีบอกตายไปขี้เกียจซื้อถ่านบางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้นะบางทีออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ซื้อถ่านมา ก็ปล่อยให้มันตายบางทีพอตายไปนานๆปุ๊บ เราก็ไม่ได้สนใจนาฬิกาเรือนนั้นแล้วไงเราก็เลยปล่อยให้มันตายต่อไปแล้วกันฉันไม่สนใจไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคลาภใครที่คนในบ้านทำงานราชการพวกข้าราชการต่างๆเนี่ยทหารตำรวจนะคะหรือทำงานราชการที่เกี่ยวข้องกับพวกอัยการผู้พิพากษาหมอแพทย์เนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับราชการหรือเป็นครูที่อยู่ในเขาเรียกสถาบันราชการเนี่ยหรือใครก็ตามไม่ควรให้นาฬิกาในบ้านตายเด็ดขาดนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ถ้ารู้แล้วแล้วเรามีความรู้สึกโชคเฉียดไปเฉียดมาไปเช็คดูว่านาฬิกาของคุณเนี่ยที่ตายเนี่ยถ่านหมดหรือเสีย ถ้าเสียเราไม่อยากใช้เราก็เอามันออกไปจากบ้าน ถ้าถ่านหมดก็ต้องมาดูก่อนว่าโอเคเราโอเคไหมกับนาฬิกาเรือนนี้ ถ้าอยากใช้ต่อก็เปลี่ยนถ่านซะนะคะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะ ถ้าเราทำให้นาฬิกาเดินตรงเนี่ยบอกได้เลยโชคลาภ จะมาจากหน้าบ้านเมื่อมาเจออะไรที่ตรงโชคลาภมาถึงเราแน่นอนนะ ก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆ อันนี้นี่เฉพาะนะคะนาฬิกาแขวนนาฬิกาตั้งโต๊ะที่อยู่ในบ้านไม่เกี่ยวกับนาฬิกาข้อมือนะ และเคล็ดอีกอย่างที่อาจารย์อยากจะฝากไว้คุณรู้หรือไม่ว่าไม่ควรตั้งนาฬิกาในบ้านให้เกินเวลา ถ้าใครตั้งนาฬิกาในบ้านให้เกินเวลาคุณจะเป็นหนี้ลองสังเกตดูนะคะ หลากหลายคนเนี่ยเอามือทาบอกจริงๆอาจารย์นะต้องตั้งไว้เรือนนี้เกิน5นาทีเรือนนี้เกิน10นาทีเรือนนี้นะคะ เกินไป15นาทีนะคะบางท่านกลัวลูกตื่นสายไงนะคะพ่อแม่ก็ลวงเลยโหตั้งนาฬิกาไว้เลย10นาทีล่วงหน้ารู้ไหมว่าจุดนะคะที่เราให้เกินเนี่ยมันเหมือนเราโกงเวลาพอโกงเวลาพลังเขาเรียกว่าพลังทางการเงินพลังที่เป็นวินัยทางการเงินของเราจะไม่ดีสังเกตดูใครที่มีเจ้าหนี้เยอะๆนะคะแล้วแบบว่าเหมือนเจ้าหนี้แบบ เคี่ยวกับเราหรือบางคนมีลูกหนี้แต่ลูกหนี้ไม่ใช้หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินตลอดนาฬิกานอกจากไม่ตายแล้วต้องตรงด้วยนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับนาฬิกาข้อมือคือนาฬิกาแขวนกับนาฬิกาตั้งโต๊ะให้ตรงทุกเรือนถามว่าตรงเวลาอะไรก็ตรงเวลาที่ เคยฟังวิทยุไหมขณะนี้เวลา 12:00 0 0 วินาทีตรงนั้นแหละเปิดวิทยุแล้วตั้งให้ตรงนะแล้วนะคะและทุกๆเรือนในบ้านต้องตรงกันด้วยนะคะก็จะทำให้ชีวิตของคนในบ้านนั้นมีความสุขในเรื่องของการเงินนะคะเห็นไหมพอเคล็ดแรกทุกท่านก็สะดุ้งวาบแล้วโอ้โหมีหน้าละโชคลาภไม่มามาเจอข้อ2กันมาดูอะไรที่เป็นสิ่งอัปมงคลในบ้านที่จะทำให้อับโชคลาภอีกอันหนึ่งก็คือกระจกแตก บางคนเนี่ยคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าบางครั้งทำไมเราไม่มีออร่าทำไมโชคลาภมองหาเราไม่เห็นถ้ากระจกส่องหน้าคุณในห้องน้ำกระจกส่องหน้าคุณบนโต๊ะก่อนที่คุณจะแต่งหน้าไม่ชัดมันจะทำให้คุณมองตัวเองไม่ชัดคุณยังมองตัวเองก่อนออกจากบ้านไม่ชัดโชคลาภจะมองเจอคุณชัดไหมไม่คนอื่นจะมองว่าคุณสวยคุณดูดีไหมไม่ดังนั้นใครที่แบบว่าสวยมากหุ่นดีมากแต่เดินออกไปไม่เคยมีใครชมฉันเดินออกไปฉันมีความรู้สึกว่าฉันเหมือนอากาศแฟนไม่มีพลังออร่าไม่มีโชคลาภในเรื่องของคนของกินของฝากหรือโชคลาภคำชมไม่มีไปเช็คกระจกซะโดยเฉพาะกระจกในห้องน้ำเชื่อว่าหลากหลายคนเนี่ยชีวิตเร่งรีบนะทุกครั้งกวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าก็สาดมันด้วยฟองสบู่นะใส่ให้กระจกมันเป็นฝ้ามันเป็นด่างเป็นดวงถามว่าล้างไหมไม่ล้างนะหรือบางคนกระจกนะคะที่ส่องหน้าเนี่ยนะคะมีแต่รอยแป้งมีแต่อะไรนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงปัดนะคะปัดแก้มปัดเพลินไปป้ายกระจกด้วยถ้ากระจกไม่ชัดนะโดยเฉพาะกระจกส่องหน้านะคะกระจกที่คุณมองประจำนะคะถ้าไม่ชัดหรือแตกนะแน่นอนค่ะความอัปมงคลเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในเรื่องของสิ่งที่คนอื่นมองเห็นคุณจะทำให้โชคลาภเกี่ยวกันในเรื่องของพวกการงานไม่ดีจะทำให้โชคลาภเกี่ยวข้องกับของกินของฝากหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักไม่ดีดังนั้นห้ามนะกระจกแตกไม่ได้กระจกนะคะมีเป็นพวกคราบน้ำดวงดวงหรือไม่ใสไม่ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องเช็ดกระจกให้มันใสทุกวันแต่ให้มันดูดีอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นกระดำกระด่างนะคะบางคนกระจกแตกมุมกระจกบิ่นนะคะตัดใจเลยค่ะนะคะเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรายังมองเห็นตัวเองไม่ชัดแน่นอนโชคลาภมองเห็นคุณไม่ชัดแน่นอนต่อมาค่ะนะคะสิ่งอัปมงคลข้อที่3อาจจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสะดุ้งวาบและอาจจะแบบอุ๊ยอาจารย์เดี๋ยวทำยังไงดีนั่นคืออะไรรู้ไหมคะนั่นคือปฏิทินเก่าทุกคนงงอาจารย์ปฏิทินเก่ามันเกี่ยวอะไรด้วยคุณรู้ไหมบางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเก็บปฏิทินนะคะเก็บปฏิทินไว้นะคะโดยเฉพาะปฏิทินเก่าก็แขวนไว้พอปฏิทินปีใหม่มาก็เอาปฏิทินเก่าไปแขวนซ้ำเป็นไหมนะไม่ได้นะคะต้องเอาปฏิทินเก่าเนี่ยไปนะคะโดยเฉพาะปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะและปฏิทินพวกนี้นะคะบอกได้เลยเราสามารถนำไปบริจาคที่มูลนิธิคนตาบอดได้เขาจะเอาไปทำเป็นกระดาษทำอักษรเบลโดยเฉพาะปฏิทินที่ตั้งโต๊ะนะคะเพราะมันแข็งพอนะคะเขาจะไปทำอักษรเบลนะคะให้กับคนตาบอดได้ใช้ ส่วนปฏิทินแขวนเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่ามีรูปสำคัญอย่างเช่นพระบรมฉายาลักษณ์เราก็เอาพระบรมฉายาลักษณ์เก็บไว้ได้แต่ไอตัวที่มันติดมากับพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นวันที่ก็ดึงออกมาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลก็ได้ไปชั่งกิโลขายก็ได้แต่ถ้าปฏิทินตั้งโต๊ะเราสามารถที่จะเอาไปบริจาคมูลนิธิคนตาบอดได้หรือจะเอาไปทำเป็นกระดาษรีไซเคิลได้หมดนะคะไปเก็บกวาดปฏิทินเก่าให้ดีนะปีนี้ปี 2017 ถ้าบ้านคุณยังมีตั้งปฏิทินปี 2016 หรือบางคนอนุรักษ์ตั้งแต่ปี 2011 อยู่นะไปเก็บทิ้งให้เรียบร้อยต่อมาค่ะสิ่งอัปมงคลข้อที่ 4 เชื่อว่าหลากหลายคนนะรู้อยู่แล้วนั่นก็คือจานชาม โดยเฉพาะใครที่ไม่เคยมีโชคเลยเฉียดไปเฉียดมาไปดูเลยแก้วน้ำที่คุณกินน่ะมันมีรอยบิ่นรอยร้าวไหมจานข้าวที่คุณกินเนี่ยมันมีบิ่นไหมมันมีแตกมันมีร้าวมันมีแตกรอยงาไหมถ้ามีเคลียร์มันไปขยะเสียดายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเรากินไปบนจานพวกนั้นนะสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ยนะคะถ้าตามหลักฮวงจุ้ยของอาจารย์เจมันจะทำให้เกิดโรคมะเร็งนะดังนั้นภาชนะที่ใส่ข้าวภาชนะที่ใส่น้ำเนี่ยอะไรที่เป็นแก้วนะคะอย่าทำให้มันเนี่ยบิ่นนะคะหรืออย่าทำให้มันแตกอย่าทำให้มันร้าวเด็ดขาดต่อมาค่ะข้อที่5หรือสิ่งที่5เชื่อว่าไม่มีใครตระหนักได้แต่บอกได้เลยถ้าสมมุติว่าคุณนะคะเกิดอุบัติเหตุในบ้านยกตัวอย่างเช่นไปเดินอะไรแล้วบาดนะคะแล้วเลือดออกเยอะนะคะหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทำอะไรแล้วเราเอาผ้าขนหนูเราผ้าผืนเล็กๆเราไปเช็ดเลือดเลือดเนี่ยอาจจะออกจากอุบัติเหตุก็ดีอาจจะออกจากแผลก็ดีเนี่ยนะคะแนะนำให้นะคะ ซักน้ำนะคะให้สะอาดแล้วนำไปบริจาคนำไปทิ้งอะไรนอกบ้านไม่ควรเก็บกลับมาใช้นะคะบางท่านนะคะก็บอกว่าเอ้ยทำไมล่ะคะถ้าสมมุติว่าเป็นเลือดจากอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับเลือดของประจำเดือนผู้หญิงนะอันนี้แยกให้ออกคือหมายถึงเลือดอุบัติเหตุยกตัวอย่างเช่นแบบเราเนี่ยแบบโอ๊ยเดินไปโดนมีดบาดแล้วมีดบาดมันทะลุแบบเหมือนมากแล้วแบบผ้าที่เราไว้เนี่ยมันเลอะเลือดอ่ะจนเกินงามอ่ะนะเอาออกไปนะคะ5สิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณนั้นนะคะเมื่อนำออกไปแล้วชีวิตจะโล่งในเรื่องของโชคลาภมากขึ้นนะคะเชื่อว่าทั้ง5สิ่งนะมีหลากหลายคนที่พอจะรู้บางสิ่งละแล้วก็มีหลากหลายคนที่พอเพิ่งจะตกใจในบางสิ่งที่อาจารย์พูดออกไปลองไปเคลียร์ลองไปปรับพลังนะคะฮวงจุ้ยในบ้านของคุณเองแล้วชีวิตของคุณนั้นก็จะดีขึ้นนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะที่อาจารย์เจนั้นนำมาฝากอยากให้ทุกท่านนั้นนะคะถ้าจะมีโชคมีลาภแล้วดวงดีก็ไม่พอสิ่งแวดล้อมเราต้องดีด้วยและถ้าจะดีมากนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปแชร์เพื่อนบ้านรู้ไปแชร์ให้คนอื่นรู้เพราะว่าการแชร์สิ่งเหล่านี้จะเป็นนะคะเขาเรียกว่าธรรมทานอย่างหนึ่งนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆนะคะที่อาจารย์เจนำมาฝาก